พระศาสดาลำบากมาขนาดไหนกว่าจะตรัสรู้ นั่งบนหนามเดินบนหนามนอนบนหนาม นะ กินอุจจาระปัสสาวะวัวควายเป็นอาหารไม่อาบน้ำเป็นปีนั่งกลางหิมะตลอดแปดวันกายเปลือยเปล่านั่งกลางแดดตลอด นะ ไม่เคยบ่น พระองค์บอกเรานั้นแห้งแล้วผู้เดียวเปียกแล้วผู้เดียวอยู่ในป่า เป็นมุนีผู้ขวนขวาย นะ แสวงหาการหลุดพ้นความไม่ตาย เราเนี่ยนั่งเฉยๆสบายๆแค่มาฟังสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้แล้วแล้วก็บอกแล้วก็ทำตาม มันง่ายสุดๆแล้วโยม นะ อืม แค่ฟังนี่บอกว่าบ่นว่ายากโยมอย่าบ่นยากนะ อืมพระพุทธเจ้าเนี่ยยากยากกว่าเราเยอะ และพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่เทพเจ้า ลอยมาจากอากาศหรือว่าไม่มีตัวตนพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์เป็นๆอย่างเรานี่แหละ เป็นลูกกษัตริย์ ออกจากเรือนมาบวชไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือน หลักฐานทางประวัติศาสตร์มีหมด นะ พระเจ้าอโศกเนี่ยอยู่ห่างจากพระเจ้าเนี่ยแค่สองร้อยปี ศรัทธากระจายคำสอนไปเก้าตำแหน่งทั่วโลก ห่างกันสองร้อยปีเนี่ยต้องพอจะรู้ตัวตนจริงๆอ่ะรุ่นปู่เราเนี่ยใช่ไหม พ่อเนี่ยต้องเริ่มเห็นแล้วรุ่นพ่อรุ่นปู่เนี่ย นะ ก็จะเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีจริงนะ อ่า คนที่ตรัสรู้เนี่ยมีจริง อืม ไม่ใช่ไม่มี ดังนั้นก็เป็นมนุษย์อย่างเราเนี่ยแหละแต่เป็นมนุษย์ที่ได้รับการฝึกฝน เป็นมนุษย์ที่มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา นะ เป็นผู้สามารถแสวงหาความ หลุดพ้นความไม่ตายได้ ซึ่งเราเนี่ยสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปได้ จะมีมนุษย์ง่ายไหมที่ อยู่สุขสบาย เป็นลูกกษัตริย์มีพร้อมทุกอย่าง แล้วมาออกป่า เข้าสู่อาชีพขอทาน ภิกขาจารหากินไปวันๆนี่คือกายสมาจารของท่านท่านก็บอกกายสมาจารท่านบริสุทธิ์ ไม่มีใครตำหนิได้